ดูเรื่องของภาคส่วนในการทำเหมืองแร่
ค่ะ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยปัญหามันจะเกิดขึ้นระหว่างทางอุตสาหกรรมเหมืองแร่กับพี่น้องประชาชนที่เขาอยู่บริเวณนั้นนะเพราะก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเข้ามานะครับ
ในพื้นที่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีงานสำคัญขึ้นมาคุณผู้ชมเพื่อจะเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ของ 2 ภาคส่วนนี้ งานนี้มีชื่อว่า Thailand Green and Smart Mining Forum 2024 ครับ เป็นเวทีที่ให้ผู้ประกอบกิจการเหมืองแร่เนี่ยมาประกาศเจตนารมณ์ว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่มีธรรมาภิบาล แล้วก็ประกอบกิจการเหมืองแร่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงมีการมอบรางวัลให้กับเหมืองแร่ที่ปฏิบัติได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ โดยวันนี้ทางด้านนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะ รองประธานกรรมการนโยบายบริหารจัดการแร่แห่งชาติหรือคอนร.มาเป็นประธานเปิดงาน Thailand Green and Smart Mining Forum 2024 ครับ อันนี้ถือเป็นกิจกรรมสำคัญของคอนร.เลยนะครับ เพราะว่าเป็นสะพานเชื่อมระหว่างภาคเอกชนที่มาทำเหมืองแร่เนี่ยกับภาคประชาชนในพื้นที่ เป็นการลดความขัดแย้งระหว่างชุมชนกับผู้ประกอบกิจการเหมืองแร่ งานนี้ได้เปิดเวทีให้ผู้ประกอบการเหมืองแร่ได้มาร่วมกันแสดงเจตนารมณ์ แล้วก็ลงนามกันเป็นเหมืองแร่ที่มีธรรมาภิบาลและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงมีการมอบรางวัล Thailand Green and Smart Mining Awards ให้แก่ผู้ประกอบการที่ได้รับคัดเลือกว่าเป็นผู้ประกอบการที่มีธรรมาภิบาล และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ในงานยังมีการจัดนิทรรศการของผู้ประกอบการเหมืองแร่ที่ได้รับรางวัล แล้วก็หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องด้วยครับ ส่วนทางด้านคุณชนะภูมินายกสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยหรือ TCMA ก็เปิดเผยว่าอย่างอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์เนี่ยให้ความสำคัญต่อการยกระดับ การพัฒนาเหมืองอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ตามแนวทางเหมืองแร่สีเขียว โดยมุ่งส่งเสริมการทำเหมืองให้มีประสิทธิภาพตามหลักวิชาการ เอาวัตถุดิบมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าตามนโยบายภาครัฐ แล้วก็เอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ควบคู่กับการบริหารจัดการพัฒนาพื้นที่ ดูแลสิ่งแวดล้อมและดูแลสุขภาพของประชาชน และที่สำคัญเนี่ยได้เปิดโอกาสให้ชุมชนและสังคมเข้ามามีส่วนร่วมตลอดกระบวนการ อย่างเช่น โครงการเขาทับควายเพื่อชุมชนที่จังหวัดลพบุรี ที่มีการพัฒนาขุดเหมืองเก่า ให้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำให้ชุมชนได้มาใช้ประโยชน์ มีการปลูกไม้ท้องถิ่น สร้างพื้นที่สีเขียวมาช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติเหมืองแร่เหล็กโบราณ มีจุดที่ให้เข้าไปชมวิวเขาทับควายในภาพมุมกว้างสวยงามด้วยครับ